วันนี้จะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่ไม่กินข้าวน้ำข่อยนี่กินข้าวกับหยัง กินนี่ยังก็ล่ะทูน่า ปลากระป๋อง <laughs> ปลากระป๋องฝรั่งกับผักกระบะนั่นแหละจ้าว่ามันมันว่ามันง่ายๆเนาะจ้ะเนาะว่าก็สิเว้าผิดเด้ <laughs> อยากจะพูดว่าผิดสุขคลิปเดียวแต่เธอ <laughs> มามากินน้ำกันใจมามา ใจ <laughs> มามากินข้าวกันได้เวลากินข้าวแล้ว <laughs> นี่น้ำวะ ไอติมปั่นมันนี่ลืมมาหลอดมา <laughs> ลืมมาหลอดมาพี่น้องมองเห็นชัดบ่ มองเห็นความงามชัดบ่ มามาเหมือนโซยกันเลย มามามาโซยกันโซยกันนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเสียให้มันเรียบร้อยกัน นี่สิสมฐานะ <laughs> เห็นป่ะ <laughs> เดี๋ยวก็แขนเสียใส่พร้อมเดี๋ยวนั่งขัดสมาธิได้นี่ อันนี้ออกไปก็เนี่ยมือสิมือสิตามตกแห่งซุ่มซ่ามอยู่ เอาซ่อนมานะมือนี่สิได้ใส่หรือบ่ได้ใส่บ่ฮู้ คันใส่มันก็ใส่ง่ายอยู่ซ่อนเห็นบ่ม้วนๆเด้มันบ่มันสิม้วนได้บ่ล่ะมันใหญ่ค่ะ มันม้วนบ่ได้ตัวนี้ ยามใดก็บ่ยามนั้น <laughs> แล้วแต่เธอนะจ๊ะเนาะ โอ้ยสุดยอดเลย ทูน่ากระบะข่อยอ่ะ นะผักล้วนๆเด้นี่ อืม <laughs> มันใหญ่โพด ข่อยมากันใหญ่ไงพวกเจ้ามากันใหญ่บ่อืม แซ่บ ครับ กินบะหมี่เถา เถาไปน่ะอืม มันใหญ่ไปหนาหรือเถาไปน่ะ อืม ติดน้ำปากตรงนี้ เส้นไหนเนี่ย ใส่บ่ได้บ่เจ้าอืม อืม อันนี้ก็ดังจังแรงจังแรงในถอดทิ้งอยู่อืม แม่นบ่พวกเจ้าว่าบ่ อืมมันตีกับจานไหม ทูน่าก่อน อลังการ เลิศ กินในบ้านนี่ อากาศมันครึมๆจะไปกินข้างนอกเหรออากาศมันครึมๆเดี๋ยวครึมเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึมเดี๋ยวแดดเนี่ยอืม มันขึ้นอยู่ฝนตก ลืมมาผ่าเส้นมือมา แซ่บแซ่บ อืม เฮ็ดน้อยบ่แซ่บ แต่ใหญ่มันสะใจ สะใจถึงใจ ทะเลหรือยังมา อืม กินอยู่ในบ้านมันเงียบดิ ไปเฮ็ดกินคือข่อยเด้อ ปลากระป๋องอ่ะ ปลากระป๋องฝรั่งอืม แซ่บพี่น้องเลย มันนัว ไปเฮ็ดกินโลดมันสูตรจะอยู่เฮ็ดสูตรให้เบิ่งอยู่ ผู้ใดบ่มักอันใหญ่ก็เฮ็ดอันน้อยๆเอา ข้อยมักอันใหญ่ไง อืม แล้วผ่าเส้นมือมาข่อยเนี่ย เจ้าใส่ยากย่ำไหนก็ได้ อืม หรือมาผ่าเส้นมือมา อืม แซ่บ เลิศ อย่าด่าเขาเด้อ กินบ่เรียบร้อยอืม เออไอ้ผู้ของแท้อืมต้องมีอย. อืม อย.คือกินไม่เรียบร้อยอืมอย.ของยายผู้ นั่งเหยียดถ้อยก่อน กินไม่เรียบร้อยกินแซ่บกินนัว นะคะ คอนเฟิร์ม กินไม่เรียบร้อยกินแซ่บกินนัว แซ่บ อะไรที่สู้คนเมื่อที่เหลือมึง แล้วเธอเมื่อจะซื้อไหมอืมมันปะ อืม คนมักกินสิ กินแบบ สวดลวด สกมกมันแซ่บ เนาะ อืมเลิศ เลิศเลิศเลิศ เพราะยังเลิศมาสู่งานอยู่ อันนี้มันเป็นนมปั่นเนี่ยไอติมปั่นปั่นเส้นนมอ่ะ แต่ไอติม แซ่บ คนเข้าเดือนหกฝนก็ตกพำพำกบเขียดมันร้องงึมงำละงมไปทั่วท้องนา ฝนตกทีไรคิดถึงหัวใจ ของข้า ไม่ดอกสโนบ้านนามานั่งกินกะบะ บะโอกโอกโอกนะ แซ่บ เลอะปากอ่ะ เส้นในขวานี้มัน ออกยัง เช็ดให้หน่อย ตรงนี้ค่ะตรงนี้ ตรงนี้ค่ะนะ พระเอกกับนางเอกไปเบื้องหนัง พระเอกปอนเออนางเอกปอนเขาพระเอก พระเอกกินบ่ได้ นางเอกเลยป้อน วันนี้ฮัทให้พระเอกกินเอง พระเอกกินเองเลอะแก้มอันนี้นางเอกว่ามันเลอะปากคุณนะคะ ตรงไหนอะเช็ดไม่ได้เช็ดให้หน่อยดินะ หนังขึ้นสมอง นกห้อง ต้องแท้มาทำให้ตื่นอยู่เลยเนี่ย คุณนายตื่นสายน้องไทย รีบขอออกมาหรอมั้ง แซ่บพี่น้อง มันเนี่ย เอาเป็นอย่างซ่อนก็จะใส่อยู่เนี่ยเอาซ่อนมาที่จะใส่ก่อน แซ่บ มือสีมันก็หู แซ่บมันนัว เดี๋ยวมาแป๊บนึงได้ผักติดมือก่อนมือเลอะค่ะผม ไปนึงไปนึง ไม่ได้ไม่ได้ เนาะ ผักติดมือมา มือเลอะค่ะผม กระดาษทิชชู่มันเซ็ตภาษาใจคือผ่าไหม ผักมันหอม หอมหอม ใส่ยาปรับผ้านุ่ม หอม ว่าใส่เราเกลี้ยงเนาะ สะอาดเด้อเห็นว่ากินสมมกสะอาดได้ยาชมพู่ เนาะ หอมเอ่ยหอมดอกสะเลเต เห็นไหมพวกเจ้าเคยฟังเพลงนี้บ่ อืมเด็กน้อยวัยรุ่นคือบ่เคยฟังหรอกถ้าเป็น เด็กน้อยรุ่นข่อยสิเคยฟังอยู่อืม เด็กน้อยรุ่นข่อยรุ่นสี่สิบหกเป็นเด็กน้อยได้ยายชมพู่อืม อืม อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บอย่าบอกใครเลย บอกแล้วเป็นสิไม่ยากกินอืม เนาะ อืมคำน้อยแล้ว อืม แซ่บคัก ว่าจะได้หยังกิน เยี่ยมข่อย นั่งกินความกัน กินจนเสมอหลักจังเอิญนี่หลาย เราจะเธอคือบ่เนาะ อืม แซ่บกินเก่งบ่อียามอยากกินเหมือนเบิ่งอืม กินอะไรกับบ่ใหญ่ไม่จะเถาลงเถาลง แฟนเขาบอกกินยังกินเยอะๆยายจะได้โตเร็วๆไม่โตหรอกลูกอ่ะอืม ไม่โตหรอกมันน้อยลงน้อยลงอืม อึดอ่ะ อืม อืม แซ่บ กินแล้วก็สินอนเว้น ยังบ่บ่มีหยังเฮ็ด ซักผ้า เมื่อวานน่ะแล้วแล้ว รีดผ้าก็แล้วแล้ว ถูบ้านก็แล้วแล้วเนาะถูเรือนอย่างงามเลย ถูเรือนอาทิตย์หนึ่งสองสามเที่ยอาทิตย์หนึ่งสองสามเที่ย ถูอยู่หั่นน่ะบ่มีขี้ฝุ่นเด้ เพราะว่าอยู่ออสเตรเลียอยู่ต่างประเทศบ่ค่อยมีขี้ฝุ่นคือบ้านเมืองไทยเรา ถึงอยู่ติดถนนก็บ่มีขี้ฝุ่น เพราะ แถวทางต่างประเทศเพิ่นเฮ็ดเรือนแน่นหนา อืม เป็นกระจกหมด